ทำไมชีวิตเราถึงจำเป็นจะต้องมีเวลาที่เราไม่ทำอะไรเลยอยู่ด้วยครับ มันสำคัญกับชีวิตของพวกเราอย่างไง แล้วมันจะทำให้ productivity หรือว่าการทำตามความคาดหวังในชีวิตของพวกเราทุกคนเนี่ย มันดีขึ้นไหม วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันครับ สวัสดีครับ ผมเทมส์ เจ้าของเพจ think ต่าง และนี่คือ สองศูนย์ห้าศูนย์ Podcast ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สองศูนย์ห้าศูนย์ Podcast นะครับ Podcast ที่จะช่วยคุณรื้อค้น และสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ให้พร้อมสำหรับการทำงานในโลกอนาคตครับ วันนี้อยู่กับเทมส์เหมือนเดิมครับ ผู้เขียนหนังสือเมื่อการทำงานหนักไม่ใช่คำตอบของความก้าวหน้านะฮะ ก็เรื่องที่เราจะเอามาชวนคุยกันในวันนี้นะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเวลาที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยในชีวิตนะครับ เออ มันสำคัญยังไงนะ แล้วทำไมเราถึงต้องมีเวลาเหล่านี้ด้วยเนาะเอ่อมันมีแนวคิดยังไงอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็เรื่องที่จะมาเล่าให้ฟังเนี่ยต้องก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่มาจากหนังสือของเทมเองนะครับ เมื่อการทำงานหนักไม่ใช่คำตอบของความก้าวหน้านะครับ ก็ถ้าใครคิดว่าเป็นประโยชน์นะ แล้วก็บทความ เอ่อในหนังสือก็จะเป็นแนวประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ลองไปหาดูกันได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะครับ อ่า ก่อนที่จะเล่าให้ฟังถึงเอ่อสิ่งที่เขียนไปในหนังสือเนี่ยนะ อยากจะย้อนเล่าเรื่องที่มันอยู่นอกหนังสือนิดนึงนะครับ เป็นที่มานะ จะได้เข้าใจว่าทำไมอยู่ดีถึงเขียนเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ ย้อนกลับไปตอนที่กำลังเขียนหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่เพิ่งผ่าน อ่า ช่วงที่เป็นโลกมันเกิดสภาวะโควิด สิบเก้า แบบที่ยังตั้งรับกันไม่ค่อยได้นะครับ ก็เริ่มเป็นการ work from home ใหม่ๆอะไรแบบนี้ทุกคน แล้วก็พอทำงานเยอะๆเนี่ยมันก็เครียดนะครับ มัน มันอาจจะแยกเวลาการทำงานกับเวลาการส่วนตัวออกจากกันได้ยากเนาะ เพราะเราอาจจะไม่เคยชินกับการที่เราใช้ชีวิตทั้งการทำงานและชีวิตส่วนตัวอยู่ในที่เดียวกันตลอดเวลาด้วยนะครับ ยิ่งตอนนั้นทำอยู่ อ่า ที่คอนโดด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เออ ห้องมันก็มีอยู่แค่นั้นแหละนะครับ แล้วก็มันก็เลย อ่า เหมือนเวลามันปนกันมั่วซั่วไปหมดเลยนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของความเครียดนะ แล้วก็น่าจะเบิร์นเอาท์ไปเลยนะครับ ช่วงนั้นนะครับ ก็หนังสือเล่มนี้เกิดจากหลังจากที่มันผ่านช่วงเวลาแห่งความยากลำบากเหล่านั้นมาได้นะครับ เราก็ตกผลึกได้ว่า เอ้ย อะไรคือสิ่งที่มันควรทำและไม่ควรทำ หรือว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรจะมาใส่ใจแล้วก็โฟกัสนะครับ ในการปรับเปลี่ยนรูปแบบในการใช้ชีวิตและการทำงานของเราให้ดีขึ้นนะครับ ซึ่งนี่คือคอนเซปต์ของหนังสือเมื่อการทำงานหนักไม่ใช่คำตอบของความก้าวหน้านะครับ โอเค ก็หนึ่งในเรื่องนั้นที่เทมค้นพบก็คือเทมรู้สึกว่าการที่เรามีเวลาที่ไม่ต้องทำอะไรเลยในชีวิตอะเป็นเรื่องที่โคตรจำเป็นเลยครับทุกคน จากเดิมที่เราอาจจะเป็นมนุษย์ที่เราเรียกว่า อ่า productive จัดๆเลย คือไม่ ไม่อยากมีเวลาว่างนะครับ แล้วก็พยายามที่จะเติมเวลาในชีวิตที่มันว่างๆเนี่ยด้วยกิจกรรมบางอย่างที่เราคิดว่ามีประโยชน์นะ ขอใช้คำว่ามีประโยชน์เลยนะครับ อะไรที่ไม่มีประโยชน์เนี่ยไม่ทำนะ พยายามจะไม่ทำให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็พยายามจะไม่มีเวลาว่างเลยนะครับ ซึ่งเราเชื่อว่า แนวคิดแบบนั้นนะมันคือแนวคิดที่ทำให้ชีวิตเราเติบโตได้มากที่สุดนะครับ คราวนี้กลับมาที่เรื่องของการที่บอกว่าทำการมีเวลาว่างที่ไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยนะครับ คือสมัยก่อนเวลาเราพูดถึงคนที่ชอบอยู่ว่างๆ หรือว่าคนที่ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยนะครับ เรามักจะคิดว่าคนพวกนี้เป็นคนยังไงฮะ เป็นคนที่ขี้เกียจใช่ไหม เป็นคนที่ไม่มีความตั้งใจในชีวิต เป็นคนที่ไม่ขยันขันแข็งนะครับ แต่ว่าพอกลับมาในทุกวันนี้เนี่ยที่สถานการณ์แล้วก็บริบทมันเปลี่ยนไปนะครับ สิ่งรอบตัวมากมายนะมันวิ่งเข้ามาในชีวิตของพวกเราเนี่ยให้พวกเราต้องคิดให้ตัดสินใจนะครับ จนพวกเราแทบจะไม่มีไม่มีเวลาว่างเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการเอาแต่กดดันตัวเองว่าเราต้องทำแต่สิ่งที่สำคัญอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันจึงกลายเป็นดาบสองคมได้ครับ ทุกคนที่ทำให้ชีวิตของพวกเราเนี่ยมีปัญหาแทนนะก็ สังคมเปลี่ยนไปนะครับ เราดิจิตอล กันมากขึ้น ทุกอย่างมันออนไลน์มันฉับไวมากขึ้น แถมเราก็มีข้อมูล over information เยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราเลยกลายเป็นว่าทุกอย่างมันมีแต่ความยุ่งวุ่นวายเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่มันเกิดเป็นปฏิกิริยาย้อนกลับนะครับทุกคนในเรื่องของความก้าวหน้าในทางเทคโนโลยีต่างๆ ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อทุกอย่างมันยุ่งวุ่นวายจนเกินไปครับ มันเลยก็เลยกลับมาว่าเอ้ยการที่เราต้องมีเวลาที่สงบเนี่ยเลยกลับมาเป็นสิ่งที่คนให้ความสนใจกันมากขึ้นนะครับ ก็สอดคล้องกับเรื่องของปรัชญาความสุข แล้วก็ศาสตร์ของการหยุดพักที่ในช่วงที่ผ่านมาเห็นว่าก็ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปรัชญาความสุขของชาวดัชเนาะหรือว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะครับที่มีชื่อว่า Niksen นั่นเองนะครับ สำหรับ Niksen เนี่ยอยากจะพาทุกคนไปรู้จักกับศาสตราจารย์รูธเวนโฮเวนนะครับก็ศาสตราจารย์รูธเวนโฮเวนเนี่ยนะครับเป็นนักสังคมวิทยานะจากมหาวิทยาลัยเอรัสมุสรอตเตอร์ดัมนะครับประเทศเนเธอร์แลนด์นี่แหละก็เล่า ศาสตราจารย์เนี่ยเขาเล่าถึง Niksen นะครับว่าจริงๆแล้วมันเป็นการโฟกัสไปกับการไม่ทำอะไรเลยครับทุกคนและยอมปล่อยให้ตัวเองได้เฉื่อยชาให้ความคิดของเราได้ล่องลอยไปอย่างไม่มีจุดหมายนะครับเพื่ออะไรนะเพื่อให้ตัวเองได้รู้สึกเบาสบายแล้วก็ผ่อนคลายในชีวิตประจำวันในหลากหลายบริบทได้นั่นเองนะครับเช่นอะไรนะครับเล่าให้เห็นภาพแล้วกันเนาะสมมุติว่าถ้าเราอยากจะผ่อนคลายในช่วงที่เรา work from home แล้วกันในระหว่างวันเนี่ยนะครับสิ่งที่ทำได้ง่ายเลยครับสมมุติเรานั่งอยู่ คอนโดเราอาจจะอยู่บนชั้นสี่ชั้นห้าอะไรก็ได้เนาะเราอาจจะแค่หันเก้าอี้ไปทางกระจกอะ แล้วก็นั่งมองฟ้าเฉยๆสักสิบนาทีอย่างเงี้ยครับหรือถ้าเราไปทำงานที่ออฟฟิศใช่ไหมครับแล้วก็อยากจะหาเวลา Niksen นะนะเวลาผ่อนคลายในช่วงพักกลางวันสมมุตินะครับเราก็อาจจะเตรียมอาหารกลางวันมาเองใช่ไหมหรือว่าไปซื้ออาหารก็แล้วแต่เนี่ยแล้วก็ปลีกวิเวกไปนั่งกินข้าวคนเดียวในสวนสาธารณะใกล้ๆออฟฟิศก็ได้นะครับหรือว่าในสถานที่ไหนก็ได้ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นที่ที่เราได้ ปลดปล่อยตัวเองได้ผ่อนคลายได้สบายใจได้นั่งชมนกชมไม้ไปเรื่อยๆนะครับโดยที่ไม่ได้ต้องมาสนทนาอะไรกับใครจนเติม input อะไรต่างๆเข้ามาเนี่ยนะครับเนี่ยนี่ก็คือการไม่ทำอะไรเลยในแบบของ Niksen แล้วทุกคนนึกออกไหมคือ การไม่ทำอะไรเลยเนี่ยนะครับคือพอเราพูดแบบนี้เนาะพูดเหมือนง่ายเลยนะแต่ว่าจริงๆแล้วทำยากมากเลยนะครับโดยเฉพาะในยุคที่เห็นว่าทุกคนนะครับเรารู้สึกกดดันจากความคาดหวังของคนอื่นนะรวมถึงความคาดหวังของตัวเองด้วยนะครับที่เราจะต้องเติบโตใช่ไหมฮะก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับซึ่งพอเราเห็นเพื่อนๆเราในโซเชียลมีเดียเนี่ยนะบางทีเราก็รู้สึกกดดันมากขึ้นไปด้วยใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความพยายามที่จะไม่ทำอะไรเลยเนี่ยนะครับจึงกลายเป็นสิ่งที่ยากกว่าการพยายามทำอะไรไปเรื่อยๆซะอีกนะเพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่ายุ่งตลอดเวลาซะอีกนะครับซึ่ง ผมได้มีโอกาสอ่านหนังสือนะครับชื่อว่า Niksen the Dutch Art of Doing Nothing เนี่ยนะครับเขียนโดยคุณ Annette Lavrijsen นะครับคุณ Annette เขาบอกอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราต้องการจะเอาแนวคิดของ Niksen หรือไอ้การไม่ทำอะไรเลยในชีวิตเนี่ยนะฮะไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราให้เป็นเรื่องแบบปกติได้เนี่ยนะครับเพื่อให้ชีวิตเราได้มีโอกาสหยุดพักแล้วก็สร้างสิ่งดีๆได้แบบที่มันควรจะเป็นเนี่ยนะมันมีสิ่งที่เราควรจะต้องทำความเข้าใจกับมันใหม่แล้วก็ย้ำเตือนตัวเองนะครับให้ดีนะอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าข้อนะครับห้าข้อนะเดี๋ยวเราจะไปกันทีละข้อครับทุกคน ข้อแรกครับคุณแอนเนตเขาบอกว่าเวลาพูดถึง Niksen เนี่ยถ้าคุณอยากจะทำสิ่งนี้ให้ได้จริงๆเนี่ยคุณต้องเข้าใจว่า ฉันต้องบอกตัวเองว่าฉันต้องทำให้การไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญให้ได้นะครับคือถ้าคุณไม่ให้ความสำคัญกับการไม่ทำอะไรเลยเนี่ยนะถ้าเราไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องไหนเราก็จะไม่ทำเรื่องนั้นนะเหมือนกันเลยนะครับกับการไม่ทำอะไรเลยเนี่ยนะถ้าเราอยากจะทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆได้เนี่ยเราก็ต้องให้ความสำคัญกับมันนะครับบางคนบอกว่าทำง่ายมากเลยแต่จริงๆแล้ว <laughs> ผมว่าส่วนใหญ่นะถ้าเราเป็นคนที่มุ่งมั่นกับการทำงานเยอะมากๆเนี่ยการยอมไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากๆเนาะอย่างที่ได้พูดไป นะครับคราวนี้ถ้าเราให้ความสำคัญกับการไม่ทำอะไรเลยเป็นสิ่งสำคัญได้จริงๆแล้วเนี่ยนะทำไมอ่ะทำไมเราถึงต้องมาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ด้วยนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยไอ้การไม่ทำอะไรเลยนะครับมันส่งผลดีกับตัวเองนะทั้งในแง่ของ เอ่อความมีประสิทธิภาพในการทำงานที่มากขึ้นนะครับความคิดสร้างสรรค์ที่เพิ่มขึ้นนะรวมไปถึงสุขภาพและความสุขที่มากขึ้นในท้ายที่สุดด้วยคือ เวลาความคิดของคนนะครับทุกคนมันจะมีโหมดการคิดอยู่สองแบบนะ แบบแรกคือเป็นโหมดที่เวลาเราใช้ความคิดเนี่ยนะครับ พยายามที่จะใช้ logic เนาะ คิดที่จะหาคำตอบ อะไรบางอย่างจากโจทย์ที่เรามีนะครับเราก็จะมุ่งมั่นโฟกัสคิดกับเรื่องนั้นอย่างเต็มที่เลย นะซึ่งในเวลานั้นนะสมองมันก็จะประมวลผลไปในรูปแบบที่ปกติแหละหา เหตุผลนะครับมาตอบคำถามเรื่องนั้นให้ได้ แต่คุณรู้ไหมครับว่าความคิดสร้างสรรค์จริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นในเวลาที่คุณไม่ได้ใช้ความคิดนะครับ มันเกิดขึ้นในเวลาที่คุณปล่อยวาง มันเกิดขึ้นในเวลาที่คุณผ่อนคลายครับ ในช่วงเวลาเหล่านั้นนะครับ จุดนะหรือว่านิวรอนในสมองของคุณเนี่ยนะมันคือจุดทางจุดในสมองคุณอะจุดเซลล์ประสาทในสมองคุณนะครับมันคือนิวรอนเนาะมันจะส่งการเชื่อมโยงความคิดต่างๆที่มันเคยถูกใส่เข้ามาในสมองของเราเนี่ยนะครับเชื่อมโยงเข้าสู่ด้วยกันอย่างอัตโนมัติแบบแรนดอมทุกคนซึ่งสิ่งนี้มันคือสาเหตุที่ทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์นะคือถ้าเทมเล่าให้เห็นภาพง่ายๆคือเวลาใครเข้าห้องน้ำอ่ะเวลาใครอาบน้ำนะสบายๆอยู่ดีหุย ทำไมไอเดียแบบบรรเจิดมาเลยนะหรือเวลาใครกำลังปลดทุกข์หรืออะไรอยู่ก็แล้วแต่นะฮะนั่งชิลๆอยู่เนี่ยอยู่ดีไอเดียบรรเจิดมานะครับนั่นก็เป็นเพราะเหตุผลแบบนี้แหละว่าเวลาที่เราปล่อยความคิดของเราไปแบบอิสระนะครับไม่ทำอะไรเลยมีความสบายๆเนี่ยมันจะเกิดการเชื่อมโยงของความคิดที่มันตกค้างอยู่ในสมองของเราเนี่ยอย่างอัตโนมัตินั่นคือส่วนที่ทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์นั่นเองนะครับไอการพักเหล่านี้มันยังทำให้เราได้รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นด้วยซึ่งพอผ่อนคลายก็ลดความเครียดถูกไหมคุณก็มีสุขภาพจิตที่ดีมีพลัง จิตใจที่ดีในการกลับไปต่อสู้กับงานเนาะกลับไปทำงานให้มันดีขึ้นได้อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับเพราะว่าคุณบริหารความเครียดของคุณดีเป็นต้นนี่คือทำไมการไม่ทำอะไรเลยถึงสำคัญนะครับโอเคไหม ถัดมาครับข้อที่สองนะครับข้อที่สองคุณอเนกบอกว่า เราต้องบอกตัวเองครับว่าเราต้องอนุญาตให้ตัวเองไม่ทำอะไรเลยให้ได้คือข้อแรกเราบอกว่ามันเราต้องให้ความสำคัญกับมันใช่ไหมครับแล้วข้อที่สองก็คือพอคุณให้ความสำคัญกับมันแล้วคุณก็ต้องอนุญาตตัวเองด้วยนึกออกไหมคือหลายครั้งอ่ะเราเข้มงวดกับตัวเองมากจนเกินไปจนไม่ยอม อนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกว่าฉันต้องพักบ้างนะครับซึ่งถ้าเราไม่อนุญาตให้ตัวเองได้พักอ่ะมันก็ทำมันก็ไม่เกิดขึ้นอ่ะนึกออกไหมทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ย หลายครั้งเวลาเราบอกว่าเรามองไปดูในโซเชียลมีเดียนะไปค้นดูเพื่อนๆ search ดูโปรไฟล์เพื่อนๆเนี่ยโอ้คนนั้นทำนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งก็แล้วยังไงหรอเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยไงก็ช่างคนอื่นเขาไปบ้างก็ได้นะครับอย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นตลอดเวลาแบบนั้นทุกคนก็ลงในสิ่งที่เขาอยากจะแสดงด้านดีออกมาทางนั้นแหละนะครับแต่ว่ามันก็มีเวลาที่เขาต้องพักกันบ้างแน่ๆนะซึ่งมันไม่มีหรอกคนที่ไม่ยอมพักเลยเพราะว่าถ้ามันมีจริงๆอ่ะผมว่ามันก็เป็นคนที่ อาจจะไม่สามารถยืนระยะได้ในเรื่องของการสร้างการเติบโตให้กับตัวเองได้อย่างยั่งยืนเพราะว่าเขาจะหมดพลังแล้วก็เบิร์นเอาไปซะก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องอนุญาตให้ตัวเองไม่ทำอะไรเลยให้ได้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการยอมให้ตัวเองไม่ productive บ้างหรือว่าคุณอาจจะ เห็นมีคนมองคุณว่าเอ้ยคุณไม่สนใจไปเข้าร่วมคลาสไปปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นไปเข้าอีเวนต์ช่างเขานะครับเราอยากพักอะเราอยากไม่ทำอะไรเลยนั่นเรื่องของเรานะมันก็ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นด้วยนะครับอันมาข้อสามครับ ฉันต้องกำหนดช่วงเวลาที่ไม่ทำอะไรเลยบ้างในทุกๆวันนะนะข้อสองตะกี้เราบอกว่าอนุญาตให้ตัวเองไม่ทำอะไรเลยถูกไหมครับแต่ว่าถ้าอนุญาตให้ตัวเองไม่ทำเยอะเกินไปอันนี้ก็จะเป็นเอ่อ backfire ละนะเป็นสิ่งที่ เกิดผลลัพธ์ขั้วตรงข้ามแล้วเพราะว่าคุณจะกลายเป็นคนขี้เกียจไปโดยปริยายจนเกินไปนะฮะแล้วก็ไม่ได้ ผลลัพธ์อย่างเหมาะสมอะนะเพราะว่าแทนที่จะพักอย่างเหมาะสมในเวลาที่เหมาะสมก็พักเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะครับเดี๋ยวก็อาจจะเฉื่อยชาจนเกินไปก็ได้เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็เลยมาที่ข้อสามคือต้องกำหนดช่วงเวลานะครับที่ไม่ทำอะไรเลยบ้างนะบ้างนะในทุกๆวันนะครับโดยกำหนดขอบเขตที่เหมาะสมนะครับที่ทำให้ตัวเองเนี่ยยังเหลือช่องว่างในชีวิต ทั้งในแง่ของ อ่าช่องว่างในด้านเวลาในปฏิทินน่ะนะปฏิทินชีวิตของคุณเนี่ยคุณต้องมีช่องว่างให้กับเรื่องไม่ทำอะไรเลยบ้างนะครับแล้วก็รวมถึงช่องว่างของความรู้สึกข้างในจิตใจของคุณด้วยนะครับที่มันต้องไม่รู้สึกหนักอึ้งหรือว่าล้นจนเกินพอดีนะครับไปพร้อมๆกับการบริหารเวลาของตัวเองนะก็พูดง่ายๆว่า เอาง่ายๆถ้าหลักการง่ายๆคือมีพักน้อยให้กับตัวเองนะครับเซมพูดหลักการนี้ละกันเวลาทำงานเนี่ยนะคือคนที่ทำงานได้มีประสิทธิภาพทั้งวันเนี่ยนะครับถือว่ามันไม่ใช่คนที่นั่งทำงานต่อเนื่องยาวๆโดยไม่หยุดพักอะแต่ว่าเป็นคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะหยุดพักในแบบพักเล็กๆน้อยๆสักห้านาทีสิบนาทีนะครับถ้าทุกคนเคยได้ยินเรื่องของ Pomodoro Technique อย่างเงี้ยนะการโฟกัสเข้าสู่ flow stage ในบางช่วงเวลาแล้วก็หยุดพักสักครู่หนึ่งนะครับไอแนวคิดแบบเนี้ยมันใช้ได้จริงนะแล้วก็มันทำให้เราสร้างงานออกมาได้อย่างต่อเนื่องแถมยังได้ ลดความเครียดได้ในระหว่างการทำงานระหว่างวันด้วยเพราะฉะนั้นทั้งวันเนี่ยคุณก็จะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพตอบโจทย์นะแล้วก็มีโอกาสที่จะทำงานได้ตามที่ต้องการได้มากขึ้นด้วยนะครับนี่คือข้อที่สามนะครับถัดมาข้อสี่ครับคุณอเนตบอกว่า เราจะทำให้ช่วงเวลาที่ไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยกลายเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานนะหรือว่าเป็นชีวิตส่วนตัวหมายความว่างี้ครับทุกคน เมื่อเรากำหนดช่วงเวลาที่ไม่ทำอะไรเลยบ้างในทุกๆวันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทำสิ่งนี้ให้มันต่อเนื่องเนี่ยมันจะกลายเป็นพฤติกรรมเนาะซึ่ง ไอ้พฤติกรรมเหล่านี้มันจะกลายเป็นเหมือนส่วนหนึ่งนะของชีวิตประจำวันของพวกเราเนี่ย ที่สำคัญไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต่อเนื่องมาจากข้อสามแหละข้อสามตะกี้เราบอกว่าต้องกำหนดช่วงเวลาที่ไม่ทำอะไรเลยบ้างในทุกๆวันใช่ไหมครับข้อที่สี่ก็คือทำมันให้ต่อเนื่องนี่แหละจนกลายเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในชีวิตนะครับก็ต่อเนื่องกันนะถัดมาข้อสุดท้ายครับทุกคนข้อที่ห้าครับคุณอเนตบอกงี้ครับว่า ฉันจะทำให้การไม่ทำอะไรเลยเป็นพฤติกรรมที่จะคงอยู่ไปชั่วชีวิต โดยการใช้เวลาไปกับการตั้งใจทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ตัวเองรู้สึกผ่อนคลายนะครับ เช่น ถ้าเราอยู่เฉยๆแล้วเราหยุดคิดไม่ได้เนี่ยนะ การทำกิจกรรมที่ทำให้สมองทำงานแบบกึ่งอัตโนมัตินะครับ ที่ช่วยให้ลดความตึงเครียดในใจของเราเนี่ยให้มันลดลงได้เนี่ย จริงๆแล้วก็นับเป็นหนึ่งในเทคนิคของ Niksen เหมือนกันนะ ยกตัวอย่างเช่นอะไรครับ เช่นการ ออกไปเดิน นะ การทำงานฝีมือ หรือว่าจริงๆแล้วการล้างจานเนี่ยนะครับ ก็ช่วยทำให้เป็นการทำให้เราหลุดพ้นจากการคิดที่มัน ความคิดที่มันโอ้โหเกิดขึ้นมาจนควบคุมไม่ได้เนี่ย คิดมากคิดเยอะเนี่ยนะครับ คุณไปลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆลดลงจนหายไปเองนะครับ หรือการอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยเพื่อผ่อนคลายนะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ เป็น Niksen แบบหนึ่งนะครับ รวมไปถึง การทำอะไรบางอย่างแบบไม่มีจุดมุ่งหมายอ่ะ เพื่อปล่อยให้ตัวเองได้รู้สึกเบาสบาย แล้วก็ได้รู้สึกถึงความเป็นอิสระครับทุกคน คือเห็นว่าหลายครั้งเนี่ยเราเวลาเราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยเรามักจะมีเป้าให้ตัวเองตลอดนึกออกไหมว่าฉันทำสิ่งนี้เพื่ออะไรอย่างเงี้ย Niksen บอกว่าไม่ไม่แกไม่ต้องคิดแบบนั้นนะฮะแกแกแค่ทำเพื่อทำอ่ะหรือแกแค่อยู่เฉยๆก็ได้นะแกไม่ต้องทำมันเพื่ออะไรหรอกนะครับเพราะสิ่งสำคัญจริงๆมันคือการปล่อยให้จิตใจได้รู้สึกเบาสบายแล้วก็ล่องลอยได้อย่างอิสระนั่นเองนะครับกลับมาที่ เรื่องของการหยุดพักนี่แหละทุกคนนะคือการยอมให้ตัวเองได้พักเนี่ยนะไม่ต้องทำอะไรเลยนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากครับอย่าไปเทมว่าคือการมุ่งมั่นในการทำงานก็เป็นเรื่องที่ดีนะแต่ว่าอย่าไปบ้ากับมันมากครับทุกคนจริงๆนะอย่าไปบ้ากับการทำงานมากจนคิดว่าการพักเป็นเรื่องเสียเวลาครับคือมีประโยคประโยคหนึ่งละกันนะที่เทมเคยอ่านเจอในหนังสือ The Science of Boredom นะครับเขียนโดยคุณ Sandi Mann เนาะ Sandi Mann นะครับคุณ Sandi Mann เขา เขียนประโยคหนึ่งเอาไว้ในหนังสือ The Science of Boredom เนี่ยนะครับว่า เราต้องมีเวลาให้กับการไม่ทำอะไรเลยอย่างจริงจังครับและเลิกมองว่ามันเป็นเรื่องเสียเวลาสักทีเพราะจริงๆแล้วเนี่ยนี่คือการใช้เวลาที่ดีที่สุดเลยต่างหากครับมากำหนดช่วงเวลาที่ไม่ทำอะไรเลยให้ตัวเอง ในทุกๆวันกันนะครับทุกคนแล้วเทมเชื่อว่าเราจะมีความสุขในชีวิตมากขึ้นเราจะมีพลังจิตใจที่ดีมากขึ้นความเครียดลดลงและที่สำคัญครับมีความคิดสร้างสรรค์ที่มากขึ้นครับและด้วยสิ่งที่เราได้มาจากการหยุดพักเหล่านี้เนี่ยนะมันจะทำให้เรากลับไปเข้าไปสู่การทำงานที่มีประสิทธิภาพและดีได้มากขึ้นกว่าเดิมแถมยังได้มีโอกาสหยุดพักได้เป็นด้วยนะครับและนี่ก็คือประโยชน์นะของการหยุดพักนะครับว่าทำไมนะการหยุดพักไม่ทำอะไรเลยแบบ Niksen เนี่ยจึงเป็นแนวคิดที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมไปหาซื้อหนังสือเมื่อการทำงานหนักไม่ใช่คำตอบของ ความก้าวหน้าได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปครับ ไม่ว่าจะเป็น SE-ED Book นายอิน Kinokuniya และ B2S นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์แบบนี้ที่เทมจะเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังในทุกๆอาทิตย์นะครับ ใบ้นิดนึงครับทุกคนว่าหนังสือเล่มใหม่ของเทมใกล้จะมาแล้วนะครับ ยังไงก็รอติดตามกันนะครับ ยังไงวันนี้ไว้ประมาณนี้ครับทุกคน เจอกันใหม่ในครั้งถัดไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ